สวัสดีครับอรรถพลคนอีสานครับ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแดด นี่จักบ่ผู้ใด มักปลาโลดเด้ ฮ้อนเนาะ ตึกปลาครับกับทีมงานเลยบ่ได้เบิ่นไม่แล้ว
งานระเบิดระเบิดไม่นะครับ
ไม่แล้วครับนี่ทีมงานเก่านี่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 
ไม่นะครับ
จักบ่บ่เขาเจ้าแต่เขาเจ้าว่าตึกอโลดว่าซั่น ตึกตึกแล้ว
โอ้ยซื้อนะครับพันห้านี่วะ
มาสิเหมาแล้วครับบ่กล้าเหมา
เหมาสามพันแล้วค่าน้ำมัน
แล้วว่าสิเหมาจักสามพันเฉพาะค่าน้ำมันเด้ สี่ห้าเมตรพุ่นแล้วน้ำนี่ดูดสามมือสามคืนที่เบิดบ่บุนี่ เอาจักจวกมึงดู นี่ครับ
เยี่ยมนี่
มือปราบ
โอ้ยเหี้ยหนักเลย
แหหนักห้าโล ผู้วานก็หนัก
ร้อยโล
บัดพอดีกัน
สมดุลสมดุล
สมดุลกัน ไอ้ได้บัดนี่ละ
ปาเตะ
อาจารย์นี่อาจารย์อาจารย์แห อาจารย์แหครับอาจารย์แห ฟังหลักเลยมัก เดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาเอาให้มันทิ่มเข้าไปหากลางน่ะ พอดีเพิ่นให้มาติดแผงโซลาร์เซลล์ให้ นำนะครับในบ่อปลา ก็เลยพากันเอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดครับ ใส่กับบ่อปลาเพิ่น ก็เลยได้โอกาส ฮ้อนๆพอดี
โอ้โหโคตรรักเลย
อ๋อวางไหน
มีปลาไหมเนี่ย
มันบ่อนอยู่ด้วยล่ะ จอบบ่อนแล้ว นั่นน่ะโอ้ตัวใหญ่ดิหั่น
แตกหมดนะ
นะ แต่กระโยนถึงมือก็มาลงน้ำเนี่ยนี่นี่มองนี่ มองก็แค่งามไหมนี่ เอาละครับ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  สัวบัดโถ โหจากเลยบาทนี่ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โอ้หาเอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
งานระเบิดกับเนี่ย มีปลาเนี่ย มีฟงมีฟองเลย
เอาแล้วเอาแล้วฟุ้งไฟยังบ่จวดบ่เจิด มีปลาอยู่บ่
เงียบได้เนี่ย
ฮะ ห้วย มันสิบ่สามเมตรอยู่บ่
ลึกเลย อู้หลุดด้วย
ลึกแล้ว ต่ำบ่หรือหรืองาไหม
ดูต่ำเลย บ่ดึกบ่ดักเลย อู้มีป่ามั้ย มีไงสู้ไงสู้เลย แล้วบ่มีป่า
มันออกบ่ติ
เงียบกิ๊บเลย
เรียบร้อยครับ
ไม่มี
บ่มีจักตัว
ไม่มีจักเม็ด
โอ้มี บ่น้อปลาน้อบัดเนาะ มาหันไหม นี่เอามองนี่ป้ามองนี่
เอาดิเอาดิตัวนี้โอ้ยหลุด
ฮะโอ้ยอิหยังล่ะ บ่มี นะครับทีมหนึงน่ะกำลังติดโซลาร์เซลล์อยู่ บ่ดอกมันแหแหดอกเทียแรก
มันใหญ่
เทียแรกมันยังมันนั่นปลามันยังมันได้ตื่นแห เห็นบ่มันเริ่มตื่นแหแล้วน่ะเห็นบ่น่ะ พูดน่ะเห็นบ่เห็นบ่พูด
เออว่ะ
อู้ตัวนี้ไหม มาหมุนนะ มันมันได้ตื่นแหห่วยมันเทียแรกเนาะปลาคนบ่เคยลงเนาะ เอาลองเบิ่ง <laughs> ตื่นแห แต่คนน่ะก็ตื่นแล้วล่ะแห ใหญ่ดีเว้ย ข้ามออกไปจังซี่
โอ้ย
ต่ำๆมันบ่ต้องสูงคัก เออมันออกไปแนวนั้นน่ะ
ปลาอะไรวะขึ้น
เออตีออกไปแนวนั้นล่ะให้มันต่ำลง เออเออ เดี๋ยวจังจังจังติดแล้วจังตอกเดี๋ยวอันไอ้มันยื่นออกไปอีก ยื่นออกไปได้หลาย มันบ่ลงน้ำได้สั่น เออต้องยื่นแบบนั้นล่ะ แล้วก็ตีไม้ค้ำหลังเอา ตอกลงอีกไม้อันนึงน่ะ
โอ้ยอย่าเก็บออกอย่าง
สวบบบบเลยป่ะ
ตื่นเฮียหรอ
ฮะ
ตื่นเฮีย
เออมันตื่นแหน่ะ เนี่ยเนี่ยโอ้ตัวนี้ใหญ่ดีนี่ มีอยู่ปลานั่น
อยู่ในกลางแล้ว
ใหญ่อยู่มันน่าจะตื่นตื่นแหมันจวกเลยนี่ขึ้นอีกแล้วนี่ อืม โอ้ไปตะอาบแต่วะน้ำ
ติดไปซื้อพุ่นวะ
ติดแต่มุมก็ได้ ให้มันยื่นออกไปเลิกๆกันนะ แต่ว่าให้มันยื่นออกไปน่ะ
อะไร
จังหวะปลายังวะ ฟังเสียงบบบบบบบเลยป่ะปลายังวะ เฮียก็เป็นตะยานบ่รู้เฮียก็ได้ หรือว่าปลาตัวน้อยว่ามันออกเฮียวะ
อย่างเงี้ยเหรอ หนึ่งกิโลละ
เออนั่นแหละแบบนั้นละ
ไปวันติดผู้ใดสิร้อยน้ำ
<laughs>
โอ้ยดูแล้วออก
ฝนจ้า ฝนจะลงไปติด ถอดเกินเลยวะ
คือนี่ลึกลึก
ฮะ แม่นบ่
ลึก
เอาโลด อุ้ยหวานคักจากคักจากแน่ดิ
ไปเลย โอ้ยลุงดิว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 เลยว่ะ มามึงงมไหม มึงงมบนผาไหม
เพิ่นว่า เจ้าของเจ้าของเพิ่นว่า มาติดโซลาร์เซลล์ให้แหน่เด้อว่าซั่นใส่บ่อปลาเพิ่นว่า ค่าค่าติดโซลาร์เซลล์ว่าขอปลาจัก ยี่สิบสามสิบโลนี่ล่ะว่าซั่น ฮะ บ่บ่ ฮะ อิหยัง บ่ มึงหยัง
โอ้ยฝาอยู่ริมตัวใหญ่
อิหยัง อิหยังลอยลงเลง ปลาบ่ มันบ่เขาเนาะ มันจับหัวมึง
มันก็มาตื่นแหฝา
เออมันบ่ได้ตื่นมันคนบ่ได้มาวานเนาะ เฮาตะวันลงดอกแรกเห็นบ่มันขึ้นเลยบัดนี้
โยนก้อนหินลงเหรอวะ
มึงบ่ต้องนู่นดอก
มัก กลัวมึงต้องไหนงมแล้วหลบเลยกว่า
นั่นหยังค่าปอ ค่าตอบ่
เอาเป็นเล่นไป
ป๋าไงวะสูนวะ
ฮะ
ป๋าไงสูน
สุนบ่
ตึกตึกตึก
หืมหืมหืมแม่นบ่ล่ะ น้ำเย็นบ่ เข้มบ่วะน้ำ
โอเคเลยนะ
หืมบ่เข้ม จืด
โอเคมีฟองขึ้นแล้วเนี่ย
จืดจืด น้ำบ่เข้มบ่
ลุงยังก็
ปลาเลยวะมีปลาเลย ปลาฟองมีไหม ตึกกี้นี่มันออกแล้ว
เขาเผายัก ฮะไปแล้ว
ไปแล้วป๋าหน่อย
ปลาหน่อยออก
เนี่ยใหญ่พุด
ปลาหน่อยออก
เนี่ยใหญ่เกิน
เดี๋ยวไปอันนั้นกันครับเดี๋ยวไปติดแผงโซลาร์เซลล์ให้เพิ่นเดี๋ยวก่อนครับจะเข้าก่อน เฮ้ยน่ะ
ต้องมีรุ่นใหญ่แล้วเงิน
ปลานิ่นนะครับปลานิ่น
ต้องงมแล้วเงิน
ให้ตัวหนึ่ง อืมปลานิ่นปลานิ่น
แก้ว
ว่าตำนี้ขี้รอด
อ่า
โอ้ทันบุรอดแล้ว
นี่แหละครับปลานิ่น
ปลาอ้วนวะ
ธรรมชาติ
หางอ้วนขาวเนาะ
อืมน้ำ
อ้วนน้ำ อ้วนขาวขนาดเลยปลา
อยู่ในกลางบ่อ
โอ้โหครับ
อ้วน
อ้วนขาวขนาดปลาเออ อาจารย์ข่อยอาจารย์ข่อย
ทีมงานครับ
เฮ้ย
ตบตบตบ ทีมงานเห็นเห็นเห็น
ปลาหนึ่งอ้วนขาว
ในบ่อถังมาใส่
นั่นน่ะ สุดยอดสุดยอดเลย ปลาโอ้ขึ้น คุณน่ะ
ปลาอะไรปลาหมู ก็คอออกตรงนุ่นทากันสองตัวเลย
มันตื่นแหแล้วนี่ นี่ ครับผมถ้ามักคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นำนะครับเด้อ กับทีมงานนี่แหละครับ ขอมีดจักอันสองอันนะครับเด้อซอยกันสับ สับตะไคร้ อยากให้ เฮ็ดอาหารแบบไหนก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับเด้อ หรืออยากให้ไป หาคลิปแบบ ตึกปงตึกป่าแบบ บ่อใหญ่ๆ เดี๋ยวจะพาไปพุ่นครับ ทะเลใหญ่หลีบ่อ สวัสดีครับ